กูมีkushอยู่ใน backwoods smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive และมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ กูมีkushอยู่ใน backwoods smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive และมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ กูมีkushอยู่ใน backwoods smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive และมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ กูมีkushอยู่ใน backwoods smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive และมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ กูมีkushอยู่ใน backwoods smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive และมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ กูมีkushอยู่ใน backwoods smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive และมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ กูมีkushอยู่ใน backwoods smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah me that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive และมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ